สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็ชาวสองเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคิวของการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ปักษ์แรกของกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ ก็วันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ เดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวันนะคะ ช่องเมย์เนี่ยดูได้นะคะ ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ วันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนจากรถยนต์ที่แล่นผ่านขออภัยด้วยนะคะ ที่พักของเมย์อยู่ติดถนนใหญ่อีกแล้วนะคะ แต่เมืองนี้ค่อนข้างจะสงบนะ เมืองท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็อาจจะเสียงไม่ดังเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ก็จะมีบ้างอ่ะ ขออภัยล่วงหน้าด้วย แล้วก็วันนี้ระบบเสียงมีปัญหานิดนึง ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงเบากว่าปกติเนี่ย อยากให้คุณแบบอาจจะใส่หูฟังนะคะ หรือว่าเร่งเสียงให้มันเต็มที่นะคะ เพราะว่าเอาเมย์ต้องขออภัยจริงๆนะ เมย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไมค์ เมย์ต้องแก้ไขก่อนนะคะ ขออภัยมากๆเลยนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำทำนายนะคะ จากการใช้ไพ่ tarot เหมือนเดิมนะคะ พลังงานคุณ พลังงานเขานะคะ ชาวกันย์มาใบแรก สองเหรียญกลับหัวนะคะ ไพ่เหรียญสองใบเลย สี่เหรียญกลับหัวนะคะ เอาเหรียญมาอีกนะคะ สิบเหรียญ เอ๊ะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย น่าจะมีบทบาทสำคัญนะ สำหรับช่วงปักแรกนี้ พลังงานเขา Temperance นะคะ กลับหัว มีไพ่ห้าเหรียญที่กลับหัว แล้วก็มี The Devil เอ๊ะ แฟนคุณนะ naughty หรือเปล่านะคะ แอบทำอะไรหรือเปล่านะ Devil มานะคะ Queen of Cups กลับหัว ว้าว ระมัดระวังเรื่องการน้อยใจ เข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูแล้วดูทรงแล้วแฟนน่าจะมีอะไรที่ไม่ค่อยดีให้คุณไม่สบายใจอะ แล้วคุณก็จะงอนเขาได้ในช่วงของต้นเดือน บางคนเป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะไม่ได้ใช้เวลาช่วงวาเลนไทน์ด้วยกันอะไรแบบนี้นะ อาจจะอยู่ไกลกัน เดินทางมาจากต่างประเทศไม่ได้อะไรอย่างนี้ ยังไงก็ ต้องใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่ได้มีการจะแตกหักอะไรกันหรอกแต่มันจะมีเรื่องของการน้อยใจ การอยากที่จะถอนตัวอะไรแบบนี้ น่าจะมาทางฝั่งของชาวกันนะคะ ที่น้อยใจคู่นะ เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้นะคะ ทีละใบนะคะ สองเหรียญกลับหัวนะคะ เมย์มองว่าคุณกันน่าจะมีการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ถ้าคุณเคยเอ่อต้องทำอะไรหลายๆอย่าง หรือว่ามีอะไรสองอย่างที่คุณจะต้องเลือกให้ความสำคัญ เมย์มองว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้ แล้วก็มีโฟกัสอยู่ที่สิ่งสิ่งเดียวได้นะ ไพ่สี่เหรียญที่กลับหัวบ่งบอกว่าคุณมีการปล่อยวางมากขึ้น คุณไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่น หรือว่าถือทิฐิอะไรมากเท่าเก่าแล้วนะคะ เหมือนกับคุณทำใจอะไรบางอย่างได้ยอมรับอะไรบางอย่างได้ อันนี้อาจจะหมายถึงเรื่องทั่วไปก็ได้นะ หรือเรื่องความสัมพันธ์ความรักโดยตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณแต่งงานแล้วอ่ะเมย์มองว่าจากที่คุณเคยคิดเยอะ เคยคาดหวังในตัวคนรักมากๆ คุณอาจจะปรงได้แล้วคุณก็อาจจะอารมณ์อร่วยกับเขามากขึ้น แล้วคุณก็โฟกัสที่ชีวิตคู่ที่มันชื่นมื่นมีความสุขดีกว่านะคะ สนใจเรื่องดีๆดีกว่า แล้วก็ทิ้งทิฐิ แล้วก็ละทิ้งปัญหาที่มันไม่จำเป็นจะต้องมาเครียดอะไรแบบนี้ เหมือนกับคุณสามารถที่จะปรับจูนอารมณ์ของตัวเองให้มัน balance ได้ ให้มันมองแต่สิ่งที่มันดีๆได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นพลังงานบวกที่มันมาจากตัวตนของเรา เราเปลี่ยนวิธีคิด เราคิดบวกปุ๊บ สิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตได้ทันทีเลย ก็คือความรู้สึก happy ที่มันเกิดจากตัวเรานั่นแหละค่ะนะเมย์มองว่าคุณจะมีสิ่งที่ดีเมื่อคุณตัดสินใจแล้วที่จะละทิ้งอะไรบางอย่าง ไม่จำเป็นต้อง perfect เนี่ย คุณจะได้รับ สิ่งตอบแทนมาทันทีเลยก็คือความสุข หรือว่าถ้าเป็นเรื่องงานก็จะเป็นแบบตัวเงินการประสบความสำเร็จหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าลดความแบบว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะคะ มีความสุขแน่นอนนะ อันนี้เป็นพลังงานบวกนะคะ มาดูที่ฝั่งเขา Temperance กลับหัว ช่วงนี้แฟนเหมือนพยายามจะแบบปรับตัวอย่างหนักนะคะ พยายามหา balance ในชีวิตของเขา ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันเมย์มองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เขาน่าจะผ่านความยากลำบาก มีปัญหาเข้ามางานเขานู่นนี่นั่น Devil นี่อาจจะหมายถึงเรื่องความโชคร้ายก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของดื้อเสมอไป ไม่จำเป็นว่าเขาต้องเกเรไปมีคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าโชคไม่ค่อยดีจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวแก้ไขปัญหาส่วนตัวนะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ห้าเหรียญที่อยู่ตรงกลางแล้วกลับหัวเมย์มองว่า ถ้าแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแชร์อะไรกับคุณนะ ช่วงนี้เมย์มองว่าเขาจะแชร์คุณมากขึ้นนะคะ เขาจะไม่ได้แยกตัวไปแก้ไขปัญหาของเขาแบบนั้น แต่เขาก็จะเล่าให้คุณฟังแหละว่า เออเขามีปัญหาอะไร เขาจะต้องใช้เวลาทำอะไรนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็จะเข้าใจเขามากขึ้น คุณก็จะปล่อยวางมากขึ้น เพราะว่าคุณได้รับรู้ไงนะคะ ไพ่ห้าเหรียญปกติอะนะ ถ้าตั้งตรงก็หมายถึงคนที่พร้อมจะไปด้วยกันนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุข กลับหัวหมายถึงว่าจากคนที่เคยละทิ้ง เคยที่แบบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกในช่วงของความทุกข์เกิดขึ้นนะคะ ยากๆในชีวิตเนี่ย กลับกลายเป็นหันหน้าเข้าหากันนะคะ หรือว่าการเปิดเผยก็ได้ การแชร์กันก็ได้ ตรงนี้เมย์ก็เลยมองว่าเขาเปลี่ยนไป ก็คือว่าเขาจะบอกสิ่งที่เขาอาจจะไปแอบทำอะไรไม่ดีกับคุณ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะแก้ตัวนะ ปรับปรุงตัวเองนะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ว่าเขามีปัญหาชีวิต แล้วเขาก็แชร์กับคุณให้คุณได้รับรู้ แล้วเขาก็ใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นก็ได้ค่ะ ซึ่งเท่าที่ดูหน้าไพ่ตอนแรกเห็นแล้วตกใจ แต่พอได้อ่านบริบททั้งหมดเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่ามันจะมีการพูดคุยกันนะคะ มีการซื่อสัตย์การเปิดเผยนะคะ ความรู้สึกเปิดเผยเรื่องราวที่เก็บเป็นความลับอะไรแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายอ่ะมันจะมีทิศทางความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้น แต่ถ้าเกิดในทางตรงข้ามอ่ะอย่างที่บอกถ้าคุณไม่แชร์กันนะ ถ้าคุณเลือกที่จะปิดบังต่อไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการน้อยอกน้อยใจได้นะคะ อย่างที่บอกใต้สำรับนะคะท้ายสำรับมันเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยที่กลับหัว เรื่องของการน้อยใจการเข้าใจผิดนะคะ ยังไงคุณเลือกได้นะว่าคุณจะแชร์หรือว่าคุณจะปิดบังนะคะ ถ้าปิดบังก็ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าแชร์แล้วมันก็สบายๆนะ ความสัมพันธ์มันก็จะราบรื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ การที่เขามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาไม่มีเวลาให้กับเราเท่าไหร่นะ ครึ่งแรกนะคะของกุมภาพันธ์นะคะ ยังไงก็ต้องพยายามเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันเนาะอย่างที่เมย์เกริ่นไว้ว่าวันวาเลนไทน์บางทีอาจจะไม่ได้สมหวังสมใจนะ ไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเกิดจากความจำเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าตั้งใจนะที่จะไม่ใช้เวลากับคนรักนะคะ ยังไงก็หยวนๆกันหน่อยนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราดูบทสรุปกันนะคะ Page of Pentacles กลับหัวนะคะ มีสี่ถ้วยแล้วก็มีไพ่เหรียญมาอีกแล้วนะคะอัศวินถือเหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์จะดูน่าเบื่อจืดชืดหน่อยนะคะ คือไม่ได้ romance นะ แต่ว่ามันก็ยังมี movement ที่ไปข้างหน้ากันด้วยกันอยู่นะคะ ยังไงก็อยากให้คุณใช้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตคู่ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่น ถึงแม้ว่า Page of Pentacles จะกลับหัว คือค่อนข้างจะพัฒนาได้ช้านะคะ แถมกลับหัวอีกก็คือช้ามากอะนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาสัญญาจะทำให้เราเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำได้ตามสัญญาได้ทันเวลา อาจจะ delay หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่าสิ่งที่สัญญาไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาและคุณก็ยังไปในทิศทางเดียวกันก็คือยังอยากไปต่อนะ แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ช้าๆแต่มั่นคงนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นพลังงานที่ดีอยู่นะ อย่าเพิ่งไปกลุ้มใจอะไรมากนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะมาอีกแล้วท้ายสำรับ อันนี้คราวนี้เป็นคิงนะ คิงถือถ้วยกลับหัวนะคะ คราวที่แล้วเป็นควีน ระมัดระวังเรื่องเข้าใจผิด ระมัดระวังเรื่องการน้อยใจนะคะ ถ้าปล่อยวางได้ในช่วงของปักษ์แรกเนี่ย ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นนะคะ อันนี้หน้าไพ่มันสลับข้างกันได้นะ มีอ่านให้แบบกลางๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคุณกันหรือว่าแฟนคุณก็ได้นะคะ ที่ต้องระมัดระวังเรื่องการคิดมากแล้วก็น้อยใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่โอราเคิลกันนะคะ Very soon นะคะ ไม่นานเกินรอนะคะสิ่งดีๆก็จะมานะคะ มี you deserve love แล้วก็ deception นะคะ deception ตรงนี้น่าจะขึ้นมาสนับสนุนกับไพ่ The Devil ที่เข้ามาทางฝ่ายของชาวสองนะคะว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่แชร์ที่ยังไม่พร้อมจะบอกนะคะไพ่ขึ้นมาตอกย้ำมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะการเปิดไพ่นะคะ ทุกครั้งของเมย์เนี่ย เขาต้องการจะเน้นเรื่องของความลับไม่ควรจะมีต่อกันในในส่วนของคู่ชีวิต ถ้าคุณมีความลับถ้าคุณเลือกที่จะไม่บอกนะ ปัญหามันจะเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น queen หรือ king ที่ถือถ้วยแล้วกลับหัวเนี่ย บ่งบอกว่าถ้าเขารู้ทีหลัง ถ้าคุณกันรู้ทีหลังเนี่ย น่าจะมีปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์แน่นอน ดังนั้นเนี่ยมีอะไรควรจะแชร์ เมื่อสารภาพแล้วเมื่อบอกกันแล้วเนี่ยยังไงอ่ะคุณกันเขาเปิดใจอยู่แล้ว you deserve love ก็แปลว่าต่อให้คุณเคยทำผิดอะไรมาก่อน มีข้อบกพร่องอะไรต่างๆ ปัญหาอะไรต่างๆ ยังไงคุณก็คู่ควรต่อความรักอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจว่าถ้าบอกไปแล้วมันจะแบบไม่ดีหรือมันจะพังนะคะ ไม่แน่นอนนะคะ จะสามารถเคลียร์กันได้เนาะ แล้วก็ very soon ก็แปลว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ ที่ทางความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ รับแต่พลังงานบวกอะไรไม่ดีทิ้งไป แล้วก็คำแนะนำเนี่ยอยากให้ปฏิบัติตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วมัน resonate นะคะ ลองใช้คำแนะนำได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดวงทั่วไปก็ตามเนาะ เพราะว่าช่องเมย์เนี่ยเมย์จะเน้นการให้คำปรึกษาอะไรแบบนี้ในแง่ของสิ่งที่มันเป็นบวกทั้งนั้นนะคะ จะไม่มีอะไรที่มันเป็นแง่ลบให้กับ แฟนๆเพจนะคะ ทุกท่านนะคะ จะมีแต่พลังงานบวกแล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ การแก้ไขกันแบบละมุนละม่อมอะไรแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดพลังงานนะคะ Angel Answer นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะ มีไพ่เวทด้วย in the near future มาอีกแล้วนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ อึดใจเดียวสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วนะคะ การแก้ไขปัญหา การคลี่คลายปัญหาอะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่แฟนคุณเขามีปัญหาอยู่อะไรต่างๆ ที่เขาเคยทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น รอนิดนึงละกัน improving health อย่าเครียด ไม่ว่าจะเป็นคุณกันหรือว่าแฟนนะคะ ใครที่เก็บความลับเนี่ย คนนั้นแหละจะเป็นฝ่ายเครียด ถ้าสารภาพซะ หายเครียดทันทีนะคะ แล้วก็คุณกันเองถ้าเกิดว่าคุณยึดมั่นถือมั่นมีทิฐิอะไรมากเกินไปต้องปล่อยวางนะคะ แล้วคุณก็จะหายจากความเครียด แล้วก็จะมีแต่ความสุขเข้ามาทันทีอย่างที่เมย์แนะนำนะคะ ในไพ่ tarot เนาะ ตรงนี้ก็รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ก็จะสมหวังนะคะ แล้วก็จะหมดไปซึ่งอุปสรรคนะคะ ค่ะวันนี้ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ฝากร้านหินของเมย์ด้วยนะคะ กิจการร้านหินมงคลชัยโยนะคะ เปิดมา สาม ปีแล้วนะคะใน ไอ จี เนาะ ก็เมย์ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นผ่านตาบ้างนะคะ ถ้าใครเล่น ไอ จี นะ ก็เมย์ขายหินมงคลที่ มีคุณสมบัติหลายด้านนะคะ ด้านการเงินการเรียนการงาน แล้วก็ความรัก แต่ว่าจะแนะนำในส่วนของความรักแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพลังจักรวาลเรื่องของ positive vibe นะคะ ก็ลองปรึกษาไม่ได้ว่าหินชนิดไหนเหมาะกับคนสถานะไหนนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าหินมงคลเนี่ยใส่ได้ทุกลัคนาราศีนะ ไม่ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเกิดวันนั้นวันนี้แล้วก็ต้องใส่หินชนิดไหนนะคะ ใส่ได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาในตัว คุณสมบัติด้านบวกของหินชนิดนั้นๆนะคะ ยังไงปรึกษาได้นะคะ ขึ้นไลน์ให้ตรงนี้นะชัยโยนะคะ underscore stone นะคะ ค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ